สวัสดีค่ะ Welcome to the White Lotus in Thailand ค่ะ
ฉันกำลังจะเข้าร่วมโครงการแลกเปลี่ยน เริ่มรู้สึกว่าได้อะไรดีๆกลับไปนะ นั่งสมาธิแก้เครียด เหมาะกับคุณสุดๆ ข้าวไร้กลูเตนกับขนมมะพร้าวเนี่ยนะ นี่มันค่ายลดน้ำหนักหรือไงเนี่ย ทุกคนล้วนแต่หนีทุกข์ ไปหาสุข แต่สุดท้ายกลับ พบความทุกข์ มากกว่าเดิม หาอะไรสนุกสนุกทำไหม เธอแรดสุดๆเลยอะ สมเพชชะมัด ถ้าทุกคนไม่ยับยั้งชั่งใจแล้วก็ คงมีแต่เรื่องผิดศีลธรรม เหมือนแข่งกันว่าใครต่ำกว่ากัน มีคนขโมยยาลอราซีแพมไปอ่ะ ก็คงต้องซัดให้หลับไปเลย ฉันรู้สึกไม่สบายใจจริงๆนะ มีเรื่องแปลกๆ ที่นี่แม่งยังไงกันแน่เนี่ย วันนี้ฉันเกือบตายเนี่ย แต่เราก็ได้พักฟรีด้วยเนอะที่รักอย่างเลิศอ่ะ ใช่ ทำดีมากที่รัก ให้เสียงภาษาไทยโดย ก้อนเอง